นะครับ อันนี้ อ่าชาวบ้านนะครับกำลังทำ อ่า ถนนนะครับ ถนนคอนกรีตนะครับ เพื่อบรรเทา ความเดือดร้อนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ สัญจรนะครับ เพราะขณะนี้โอ้ รถติดนะครับ โอ้ดูนะครับ ดูดูยกล้อนะครับ นะครับ อ่า อ่า นี่นะครับ อ่าความยากลำบากของพี่น้องชาวบ้านนะครับ เนี่ยคือได้ ได้งบประมาณบางส่วนนะครับ อ่าลง ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยสี่ร้อยกว่าสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับเนาะนี่ก็ อ่าคันนี้ชาวบ้านก็ เทนปูนนะครับ เทนปูนผสมปูนนะครับ เน้นได้ อุปสรรคคือฝนตกนะครับ ก็ทำให้การทำงานนี่ลำบากหน่อยนะครับ ฝนตกนะครับ